เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็จะมาซ่อมแอร์เคลื่อนที่ JPX JPX นะครับนี่ยี่ห้อ JPX 12,000 BTU นะครับตัวนี้นี่ครับโอเค อาการไฟเข้าแต่เปิดไม่ติดนะครับ มาเดี๋ยวช่างบอยให้ดูว่าเป็นอะไร นี่ครับ <coughs> เสียบปลั๊ก นี่ครับเสียบปลั๊กเลย นี่ครับเสียบปลั๊กแล้ว นี่นะครับอาการมีไฟโชว์นะครับ แต่ว่าเปิดเครื่องนี่ครับเปิด25พอกดปุ๊บนี่ครับมันไม่ติด โค้ดก็ไม่ฟ้องนะครับ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดเดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับว่าเป็นอะไรนี่ครับใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย 062 808 9002 นะครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับซ่อมทุกอาการนะครับ มาหาช่างบอยได้เลยแอร์บอร์ดเสียบอร์ดช็อตแอร์ไม่เย็นล้างแอร์แอร์มีปัญหานะครับ มาหาช่างบอยได้เลย ติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับ 062 808 9002 นะครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนี่ครับก็ประมาณนี้นี่ครับเป็นของ JPX นะครับตัวนี้นี่12,000เสียบแล้วเปิดไม่ติดนะครับ ก็จะมีตัวนี้ของ Natural อาการมอเตอร์ตีน้ำเสียนะครับ E5 นี่ครับอาการมอเตอร์ตีน้ำเสีย อันนี้รออะไรนะครับ สั่งศูนย์แล้วรอตัวนี้เป็นของอะไรวะเดี๋ยวนี่ครับยี่ห้อนี้เลย อันนี้ยี่ห้อนี้แพงนะครับยี่ห้อนี้แพงเมื่อก่อนราคาอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ เป็นของญี่ปุ่นตัวนี้ แล้วก็มีวิมานแอร์นะครับ นี่รูปทรงจะคล้ายๆกันเนาะนะคล้ายๆกันไหมเดี๋ยวหันหน้าให้ดูนี่ครับ อันนี้ช่างบอยถอดหน้าออกนะครับ เดี๋ยวหน้าเขาหักนี่ดูนะปั๊บเนี่ยปั๊บคล้ายๆกัน <laughs> แล้วก็จะมีตัวนี้ของเนเธอร์เหมือนกันเอ้ยอันนี้ของ AJ นะครับ AJ เสร็จแล้ว AJ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลูกค้ามาเอาไม่มาเอาสักทีนี่นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีประมาณนี้แล้วก็เหลือข้างนอกอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะมาซ่อมบอร์ดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเปิดไม่ติดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ครับประมาณนี้ใครสนใจนะติดต่อช่างบอยมาได้เลย 062 808 9002 นะครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคลิปซ่อมแอร์เคลื่อนที่ JPX นะครับ 12,000 BTU อาการไฟเข้าเปิดไม่ติดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวช่างบอยขอเช็คก่อน เดี๋ยวพอเช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างบอยจะมาบอกนะครับว่าเป็นอะไร ประมาณนี้เขาก็มีฝาครอบมาให้นะครับ มีฝาครอบมาให้ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะล้างไหมตันด้วย เดี๋ยวเปิดเลยโอ้โหโอ้โหนี่ครับแผงตันมืดตึ๊ดเลยเห็นไหมครับ ประมาณนี้ โอเคครับ